สวัสดีกันด้วยครับท่านผู้ชม อยู่กับรายการ MosPlay อีกแล้วนะครับ งงใช่ไหมล่ะว่าสะพานผม มันหายไปไหนครับ มันอยากจะบอกเลยเกินครับว่า โทษทีครับแป๊บหนึ่งนะฮะฮิฮิ ใช้โกงๆนิดๆคงจะไม่เป็นอะไรนะครับ ผมก็หงุดหงิด เสียง มันแบบว่า อธิบายยังไงดีอะ ไม่ที่ผมพูดอยู่เนี่ยมันมีเสียงวีดเหมือนมันช็อตน่ะ มีใครรู้หรือเปล่าว่าวิธีแก้มันแก้ยังไงอะ วิธีแก้ยังไง เนาะช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ผมก็หงุดหงิด <laughs> ระเบิดโอ้โห เดี๋ยวผมไปเลยตรงนู้นก่อนผมก็ไประเบิดตรงนู้นด้วย หงุดหงิดมากเลยแบบว่า ไม่อ่ะมันเสียงน้องวีด ไม่รู้ทำไมนะ ตั้งแต่ ซื้อมาก็เป็นแบบนี้ ผมเข้าไปหาค้นหาใน YouTube Google ก็ นะมันไม่มีอ่ะ ไม่รู้ว่าผมหาไม่ทั่วถึงหรือเปล่า มันเหนื่อยครับมันเหนื่อยครับจริงๆนะ ก็คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะทำโต๊ะ เหมือนโต๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งโต๊ะดำๆแล้วก็มีเพชรแล้วก็มีหนังสือลอยได้ นั่นแหละ เสียงไก่อาจจะหนวกหูไปก็มั่งครับมันเยอะแยะ พี่ขอโทษนะน้อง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  เยอะครับ ลอมสิวะ โอเค เนื้อก็เอาไปเผาเลยฮะ ของได้เยอะเลยเนี่ย ทำไงเดีย เยอะเกินไป เนี่ยกระดาษผมได้มาแล้ว ซิง แต่ ผมเข้าไปหาวิธีคราฟนะทำหนังสือ เนี่ยทำแบบเนี้ยแต่ผมทำไม่ได้อะ มันวิธีคราฟยังไงวะ หรือว่ามันบั๊กวะของเรา เนาะ ยังไงเนี่ย เพชรก็ยังมีนี่ โต๊ะก็ยังมี ผมไม่อยากแบบว่านะ ไม่อยากเลยนี่ ไม่อยากโกงเลยอะนะ ผมจะบอกว่า ผมขอเสกโต๊ะนะขอเสก นะครับเพราะว่า หนังสือผมทำให้เป็นจริงผมเข้าไปใน Google แล้ว มันเรียงตรงกลาง3อันหรือเปล่า หรือว่ามันต้องเยอะกว่านั้น ผมก็ไม่รู้นะ ผมทำแล้วก็ไม่ได้ก็ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงดี เอาเลยแล้วกันนะ ได้มาแล้วครับ ขอโทษครับที่ต้องโกง เพราะมันจำเป็นครับเดี๋ยว นึกว่าใครอยู่ข้างหลัง ขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ นะ ถ้าเรา ลืมไปเลยท่านผู้ชม ลืมว่ามัน <coughs> ยังไงอะ เดี๋ยว มัน หนังสือก็ทำไม่ได้แล้ว หนังสือที่วางหนังสืออะ จะทำไงดีไง เรื่องนี้ ผมก็ต้องขออนุญาตจากท่านผู้ชมเหมือนกันครับ ขออภัยที่ยังโกงเหมือนเดิมครับ ฮิฮิฮ่าฮ่าฮิ ทำทางลงไปข้างล่างนะเพราะข้างบนมันแคบมากเลย ต้องขยายพื้นที่แล้วหน่อย เราลืมไปหรือเปล่าลงมาไม่ได้ทำบันได ขอโทษครับ มันเป็นฟีลลิ่ง หิน ประมาณ โอเคได้ ประมาณเนี้ย มันใหญ่ มันทำงานยากจริงๆเลย อุ๊ย ช่วงนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะฮะตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ป๊อกแป้ง การดูดหนังสือเข้าไปในหนังสือ เป็นดูดหนังสือเข้าไปหนังสือ งงวะ ลืมเอา ที่ขุดมา ที่ขุดเพชร ไม่เอาดีกว่า เฉาะเฉาะ อยู่ไหนแล้ว โชคดีที่ยังอยู่ ถ้าเราโชคดีนะเดี๋ยวก่อนลงก็ขอคาบ บันไดด้วยนะ ครับผม ได้ประมาณ12อันเยอะไปไหม Let it go Let it go One you do that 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 ตูตันเต ถ้าผมโชคดีนะครับ ขอให้ได้สิ่งที่ดีๆแล้วก็ สิ่งที่หวังไว้นะครับ เรื่องแบบนี้ผมไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะครับ ไปขุดกัน ไปขุดกันท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ลืมไป สัมภาระเราเยอะเกินไป ต้องเก็บไว้ที่นี่ ก่อนนะครับ ขอให้หมดเนี่ย เหมือนเรา จะช่ออะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ทราย เยอะชิบเป่งเลย จัดของ โอเคมันเรียบร้อยฮะ ก่อนไปก็ขอครับ เหล็กนิดหน่อยนะครับเอาเหล็กไปด้วยนะ พบเหล็กไปด้วยนี่พบเหล็กไปด้วยเหรอพบเหล็กไปด้วยนี่ถ้าพบอย่างนี้พบเหล็กไปด้วยนะ ก็ไปอีก เรือครับ ผมต้องใช้เรือครับ เพราะว่า เดี๋ยวไปถึงถ้ำก็รู้เองครับ Let it go Let it go รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรหายไปหรือเปล่าครับ ใช่ครับโอ้เกือบจอด ไม่ได้เลยก็ชนเนียน มันเหมือน โอ้ตรงโน้บัก เหมือนอะไรสักอย่างใช่ไหมครับเหมือนระเบิดใช่ไหมอ่ะใช่แล้วครับผมระเบิดเองครับ สะพานเหมือนกันครับ วันเดียวที่เดียวครับ เบิดหมดเลยครับ ลืมไปว่าเซฟนี้ต้อง ใช้ เพื่ออ่านรายการ สว่างหรือเปล่าเนี่ยผมปักไฟอ่ะ รู้สึกว่าผมจะมาทำอะไรเยอะแยะเลยนะ สว่างเยอะเลย โอเคก็ลงไปข้างล่างนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ลง ไปสักคลิปเลย อัดตั้งหลายคลิปแล้วก็ แบบว่าอินเทอร์เน็ตมาผมยังไม่ได้ ติด ยังไม่ได้ติดตั้ง นะ ตั้งที่บ้านผมที ภาษากลางเปลือกนี้หรือเปล่า ไม่ติดตั้งเลยอย่างนี้เข้ามาเลย นี่ผมต้องเรียนภาษากลางไปด้วยเนี่ย อ่านรายการไปด้วยแล้วก็ พูดภาษากลางไปด้วย ลิ้นผมอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ โอ้จะโอ้ยสะดุด เสียงชักน่ากลัวจัง เพชรสำคัญมากว่ะ อุ้ย เดี๋ยวมาลองครับ ท่านผู้ชมอาจ ช่างมัน เสียงอะไรวะ ขอให้มันเป็นเดี๋ยวจะผมไม่เสี่ยงครับผมขอปิดตรงนี้ นะ กลัวนี่ ว่าจะขุดได้นี่มันยากนะ ปิดหมด ผมกลัวมันเด้ง เด้งได้มันเนี่ย มาลุ้นครับท่านผู้ชม อี สอง สอง สาม สาม สามสอง โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าเจ็ดโอ้ my god ขุดที่สามได้มาเจ็ดไอ้เฮ้ เจ็ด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  ไอ้หมุนหัว ดีใจอยังรุนแรงแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็นะ ลุงพีครับ เรื่องนี้ไม่ถึงเรื่องลุงพี มาต่อกันเลยครับ ผมก็ขุดไปเยอะเลยฮะ เยอะ ใช้ของดี เร็วเร็วมันเร็วแบบว่าเร็วแรงเร็วแรงเร็วเวอร์ เร็วเวอร์เกินไปนะ กลัวมันเลยก็ใช้อันนี้ก่อน มันอาจจะนานเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ ผมจะทำให้เร่งด่วนเลยครับ แล้วก็ให้คุณบีสอัพลงให้ ผมอาจจะอัพโหลดไม่ทันก็ได้ นะ เพราะว่าผมต้องไปวันที่17นี้แล้ว แล้วก็วันที่14วันเกิดผมด้วย ตอนรับจากครับ มันเศร้า ผมเป็นคนที่อยากอยู่ที่บ้านมากเลย ไม่อยากจะไปไหนเลยเนี่ย มันเจ็บจี๊ด ช่างมันเถอะครับท่านผู้ชม ความฝันของเรา อาจ แบบว่า ทำเพื่อพ่อแม่ แม้ว่าเรา ต้องจากกัน หากว่า หรือว่าสิ่งที่เราไม่อยากจะเรียน เราก็ต้องเรียน เพราะเราทำเพื่อแม่ นะครับ ท่านผู้ชม สิ่งที่เราไม่ชอบ ทำไปเถอะครับ อนาคตเนี่ย คุณต้องใช้มันแน่นอน เหมือนผมตอนเนี้ย เริ่ม แบบว่า ชอบ ซ่อมคอมพิวเตอร์ จริงๆก็เกมไม่ค่อยได้เล่นเยอะหรอก แต่ผมอยาก cast เกมนะ ผมอยากเป็นแบบว่าซ่อม สร้างโปรแกรมแบบว่า รู้เรื่องคอมพิวเตอร์ทุกเรื่องเลย แต่ว่าผมต้องไปเรียนเกษตร เพราะว่า ความผิดผมเองอะ ผมทำตัวผมเอง ผมปล่อยให้เวลานี้มัน เลยมานานเกินนะ แบบว่าผมยังอ่านหนังสือไม่คล่อง แล้วต้องมา เรียนคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอ มันต้องเก่งภาษาอังกฤษด้วย มันเป็น feeling อะอารมณ์ล้วนๆเลยนะตอนเนี้ย ก็ นะ ภาษาอังกฤษนี่ no way no no way no ถูกพูดหรือเปล่าวะแล้ว no way แปลว่าอะไร ทุยห่า no way ก็ยังไม่รู้ นะ ถ้าคุณไม่มีทาง คุณจบม.3 แล้วก็ คุณเรียนไม่เก่งอ่ะ เกษตรครับเป็นหรือว่า เรียนอะไรก็ได้ครับแต่คุณอย่านะ อย่าทำให้อนาคตตัวเองจบเพียงม.3 แล้วก็ไม่ไปต่ออะไรเลย แล้วก็คนที่ ยังอ่านหนังสือไม่คล่องอ่านภาษาอังกฤษยังไม่ออก คุณครับ เวลามันไม่รอคอยใครนะครับผมบอกไว้ ผมแบบว่าโดนมาแล้ว อย่าให้คนอื่น ซ้ำรอยผมเลย แล้วก็ เอาประสบการณ์มาบอกฮะ ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไร ไม่ใช่เป็นคนรวยอะไร เลิศเลอ เพอร์เฟกต์เหมือนใคร นะ แม้ว่าเรา คนรู้สึก ผมจะเรียนคอมพิวเตอร์ใช่วะมัน เสียงฟังเสียงก่อน หัว มันเชเดะเลยท่านผู้ชม มันมาแล้วมันใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้อะ โจโจโจยังมาอีกยังมาอีกอ่ะ ช่างเถอะเดี๋ยวหาได้ก่อน แรกคือเป็น แรกคือสิ่งจำเป็นที่เราทุกคนจะใช้กันเถอะแต่ มันอะไรวะ ตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยงคืนเลยนะ อัดเพราะว่าตอนเช้าผมไม่มีเวลาอัดแน่นอนนะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมอะ ต้องใช้ ยังไงเนี่ยบอกไม่ถูก อุโยโย ต้องใช้ คอมพิวเตอร์ผมต้องใช้ ส่วนตัวนิดหน่อย แต่ว่าที่เล่นเนี่ย มันน่าส่วนตัวเหลือเกินฮะ มันอยู่ที่ห้องนั่งเล่นเนี่ย ใช่แล้วครับห้องนั่งเล่น ใช่แล้วครับห้องนั่งเล่น ดูสิดูเขาทำกับผมนี่ผมบอก พ่อผมแล้วว่า ขอ ใช้ติดตั้งคอมที่ ห้องผมเอง แต่ของผมมันเล็กเกินไป ยังไงผมก็อยากจะตั้ง เพราะมันสะดวกขึ้น เพราะผมรู้กังวลอะไรนะ กังวลว่าผมต้อง เล่นคอมคนเดียวปิดห้องแล้วก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่น่า เซ็งแล้วอะ โอเคครับมาอยู่ กันอีกแล้วครับ รู้สึกว่าภาพมัน smooth หรือเปล่าวะ ช่างมันเตอะ ตอนนี้ก็ยังไม่พบแร่อะไรเลยนะ เอาไงดีเอาไงดี ลาวาแต่ลาวาเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ปิดไม่ถึง เฮ้ยทำไมไม่ลงอ่ะ มันมีสิ่งที่มหัศจรรย์ มันอยู่บนหัวเลยนี่ว่า ชิบหายชิบหายชิบหายไอ้ลบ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  มัน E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  โอเคครับเมื่อกี้ก็พบตัวไรโชไปนี่ นาโน โอเคนะนี่ โอเคครับก็ มีปัญหานิดหน่อยครับคอมพิวเตอร์ผม เฮ้ยเหนื่อยจุงเบย แล้วเราจะขึ้นมาทำอะไรเราจะหาแร่นี่ เพราะเรายังไม่พบแร่เลยนี่ ผมเหนื่อยมากเลยนี่ ผมอาจจะพักรายการตอนนี้ก็ได้นี่ ตอนนี้ภารกิจเราก็ ทำไปเพื่ออะไร ภารกิจต่อไปของผมก็นะ ไปหา เกาะที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ที่ผมบอกว่าเกาะที่ใหญ่ที่สุดนี่หมายความว่า เป็นสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นที่ไม่มีวันสิ้นสุดเองครับ คลิปหน้า ถ้าเราหาที่อยู่ได้แล้ว ตอนนี้ เสบียงของเราก็ พออยู่พอใช้ได้แล้ว ต้องขนเยอะเหมือนกัน ม้าเรายังไม่มีม้าแต่ว่าม้ามันพาไปที่ มันยังไงอะม้า ม้า ใช่ม้า ม้าว่ายน้ำไม่ได้ ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่ายน้ำได้เราขี่ม้าบนน้ำในน้ำไม่ได้ ใช่ครับท่านผู้ชม ทำไงดีอะ part หน้า มาดูกันว่าผมต้องทำยังไงดีแน่ เยอะจังวะ คลิปนี้ก็ ตอนนี้เพชรก็พบแล้ว ประมาณนิดหน่อย ผมก็ต้องเยอะเลยเนี่ย เนอะเราไม่ได้ไป ที่ไหนแล้วนรก นรกนะครับนรก ใช่นรก ก็สิครับนรก คลิปหน้าเราจะไปนรก หรือว่า หาเกาะ เอาแบบว่าอันนี้ก่อน หาเกาะก่อนแล้วก็ทำที่ ไปนรก ใช้ยินน้ำใช่ไหม มันก็ต้องใช้ ไอ้นู่นเหมือนกัน part หน้าครับ ขึ้นข้างบนดีกว่าเหนื่อยแล้วเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมผมลงแล้วนี่ ผม มาจากทางไหนแล้ววะ <gasps> จริงตอนนี้กำลังอยู่คนเดียวอยู่พอดีเลย มืดมืดนั่งเล่นคอมอยู่ รู้สึกเสียหลังแล้วไง อยากคิดอะไรผมเจอตัวอะไรผมอยากจะฟันมันเหลือเกิน เฮ้ยโอ้สู้เว้ยสู้เว้ยสู้ผมก็สู้เหมือนกันนะ ดูครับตัวเล็กทำอะไรผมได้ แม่ผมใช้หินตบหน้าก็ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ รู้สึกเทปมานิดนึงนะฮะรู้สึกแบบว่าเทปขึ้นมานิดนึง ไปครับ ขึ้นข้างบนดีกว่า กดขึ้นก็ขุดหินดำไปด้วย ประมาณกี่ก้อนอะ7หรือเปล่า โอ้ยหินมันแรงนะน้อง อู้ดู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  ตกใจแฮกเลย แฮกเลยนี่ไม่ได้ฮักเลยนี่แฮกเลย กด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  ประมาณสักเท่าไหร่แล้วเนี่ย7โอเค เดี๋ยวนึกก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ใช่9 9 9 9ก้อน ข้างบน ข้างล่าง2ข้างบน ข้างล่าง2ข้างบน2เหมือน ข้างซ้ายข้างขวา3รวมทั้งหมดก็8เดี๋ยว4 5 6 7 4ผมมั่วป่ะเนี่ย4 5 6 7 8หินมันน้องป๊อกมาเนี่ย4 5 6 7 8 9 10ก้อน แล้วผมจะนับไปเพื่อใครเนี่ย หรือว่าเรา ต้องจากกัน10ก้อนนะครับ10ก้อน11 12นะโอ้มันเยอะไป ช่างมันเถอะ เผื่อทีเราจะเอาไปใช้อะไร เพื่อที เราจะเอาไปทำอะไรดีเนอะ นี่ผมเป็นคนใต้แต่ผมไม่ได้พูดใต้เลยนี่ แต่ยายผมพูดนะ อยากพูดตันพูดไม่ได้เวลาแคสเนี่ย ตอนนี้ กลับขึ้นข้างบนดีว่า อยู่แบบเซียวล่าง เราอาจจะเจอคนที่ ปาข้าว แต่งชุด เหมือนคนที่เกาะ มันน่ากลัวนะครับเสียงเขาเนี่ย เสียง เป็นเสียงที่ผมไม่อยากจะฟังมันเลย ไม่อยากจะเข้าใกล้มัน แต่ตัวนี้ผม ไม่เป็นไรครับ อี หาลากทุบไม่ไป มันไม่กระเด็นเนี่ยไม่ไปไม่ไป ทุบไม่ไปทุบไม่ไปเขาพูดอย่างนี้หรือเปล่า ทุบไม่ไป ทุบไม่เด่นทุบ โอ้ยผมต้องไปเรียนเยอะเลยอะ ไปเรียนครั้งนี้ผมอาจ เวลาผมกลับมาผมจะอ่านภาษาอังกฤษออกก็ได้นะ ประมาณสัก3 ปีข้างหน้า <laughs> ช่องรายการนี้ผมจะ เปิดไว้ จะไม่ลบออกไม่ปิดรายการนี้ ผมจะ ไม่อยากจะปิดมัน เพราะมันทำยากเหลือเกิน โอเค เราก็หาไปมาได้แล้วผม ถึงมากเลยนี่ เราต้องขยายบ้านเราต้องย้ายจากที่นี่ไปแล้ว เราจะย้ายไปจากที่นี่แล้ว เอาละครับตอนนี้ก็ คลิปประมาณยาว เยอะแล้ว30 บาทมั้ง หรือว่าอาจจะ30โอเค <laughs> ขออภัยด้วยครับ คลิปหน้า จะไปหาที่อยู่ใหม่เองครับ คุณอยากจะดูหรือเปล่า <laughs> มันนานนะการย้ายของเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเรามาดู เรามาดูกันนะครับว่าผม สร้างบ้านแบบไหนที่อยู่แบบไหน จะตายหรือจะรอด ในเกาะแห่งนี้ พบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ Thank you teacher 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 ดึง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